สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีพิจิกทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปนะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นคำรับฟัง การพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของตัวตนของคุณนะ ณ ช่วงเวลานี้คุณเป็นอย่างไรค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ขออีกหนึ่งสำรับนะคะ เปิดขยายความนะ ตัวตนของคุณค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ มองว่าณช่วงเวลานี้นะคะ ชาวราศีพิจิกดูมีเรื่องแบบ อ่า จริงจังนะคะ มีเรื่องต้องคิดเยอะ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเนาะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณดูจะต้อง อ่า หนักเหนื่อย เป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีเรื่องหนักใจ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะตัดสินใจขวาหรือซ้ายนะคะ จะตัดสินใจทำอะไรดี ทำไม่ทำนะคะ ทำให้บางเรื่องบางอย่าง คุณดูเป็นคนที่ อ่า มีคนมา ขอคำปรึกษานะคะ มีคนมาขอคำแนะนำนะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะต้องแบบอยากได้รับคำ อ่า ความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของคำปรึกษาต่างๆจากใครบางคนนะคะ แต่มองว่าเป็น พลังงานที่ถึงแม้ มีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะ แต่ก็ไม่ได้แบบถึงกัดกุมนะคะ เพียงแค่ต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นเองนะคะ เรื่องของการงานค่ะ ได้ไพ่ The Magician นะคะ กลับมาละ มองว่าในเรื่องของการงานเนี่ย คุณอาจจะต้องมีการวางแผนนะคะ มีการคิดโปรเจกต์งานใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆในการทำงานเนาะ เพราะว่าณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นการแข่งขันนะคะ หรือเป็นการทำงานที่ มีความท้าทายเข้ามาเนาะ ทำให้คุณต้องโชว์ความสามารถนะคะ ถ้าช่วงเวลานี้คุณอยากจะเป็นตัวท็อป คุณอยากจะ อ่า โชว์ ความสามารถให้ลูกค้าหรือว่าที่ทำงานได้เห็นนะคะ ช่วงวันนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่คุณจะต้องคิดวางแผนนะคะ แล้วก็ทำให้งานมันออกมาดีนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของ อ่า การคิดที่แบบ เหนือไปกว่าคนอื่น เพื่อให้ชนะคนอื่นนะคะ เพื่อให้เราแบบไม่อยู่ในมาตรฐานเดียวกันกับ อ่า กลุ่มเพื่อนร่วมงานเดียวกันของเรา หรือ ถ้าเราอยากชนะคู่แข่งนะ คุณอาจจะต้องใช้แบบ อ่า เทคนิคที่มันแพรวพราวมากขึ้นมากกว่าปกตินะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มี Judgment นะกับ Arnold นะคะ มองว่า อ่า พลังงาน ของคุณณช่วงเวลานี้นะ คุณมีการ ใช้จ่ายเงินนะคะ แบบสมเหตุสมผลนะคะ แบบสบายๆกระเป๋าไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเลยณช่วงเวลานี้นะคะ และต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของความรักนะ ซึ่งความรักนะคะ เราจะแยกกันเป็นคนโสดนะ กับสถานะคุยไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ด้วยกันนะ ส่วนคนมีคู่ก็จะแยกไปอีก part หนึ่งนะคะ คนมีคู่สามารถคลิกจากรายละเอียดนะคะ แล้วก็ดูจากลิงก์นะคะ ที่เป็นตัวเลขคนมีคู่คลิกตรงนั้นได้เลยนะ ส่วนคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนอยู่ต่อได้เลยจ้า ขอดูพลังงานภาพรวมความรักนะคะ ของคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนณช่วงเวลานี้ค่ะ ตัวคุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไป ต่อไปไปดูพลังงานฝั่งของเขานะ เขาเป็นยังไงคะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ โสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะ ไอรินมองว่า ณช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการเริ่มปรับความเข้าใจกันนะคะ เป็นการ แสดงออกถึงความรักความห่วงใยความใส่ใจกันนะคะ และฝั่งที่มีมากเหลือเกินนั่นคือฝั่งของเขานะ <laughs> เรื่องของความจริงใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำอะไรดีๆเพื่อคุณนะ อ่ะ ไปดูนะคะ อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะ Queen of Wands ค่ะ ในฝั่งของเขานะคะ จะมีสิ่งที่เขาเป็นนะ สิบเหรียญค่ะ แล้วก็ความคิดรู้สึกลึกๆของเขาคือสองถ้วย มองว่าเขาเนี่ยชอบคุณจริงใจต่อคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะ ทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยใส่ใจสนใจเขามากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลึกๆแล้วนะ เขาเสียใจนะคะ คือเขาอะมองว่าคุณไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจเขาเลยอะ เขามองว่าเป็นเขาอยู่คนเดียวนะคะที่แบบ ตามคุณง้อคุณแล้วก็เทคแคร์ห่วงใยใส่ใจคุณนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาขาดเหลือเกิน เขาอยากได้รับการเติมเต็มจากคุณนะคะ นี่คือพลังงานที่ไอรินมีความรู้สึกว่า เป็นความน้อยใจ เป็นความเสียใจ เป็นความที่อยากให้คุณแบบ หันมามองเขานิดนึง หันมาห่วงใย หันมาทำอะไรดีๆ เทคแคร์เขานิดนึงนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็น The Emperor อะ คุณนิ่งเฉยนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณดูแบบ มีตัวเลือกเข้ามาก็คุย หรือถ้าคุณไม่มีตัวเลือกนะคะ บางผู้บางคนก็แบบเหมือนประมาณว่า ก็คุยกันเท่าที่จำเป็น คุยกันเท่าที่ มีเรื่องต้องพูดคุยปรึกษากันแล้วกันนะคะ เพราะว่าในความคิดของคุณนะ คุณดูเหมือนยังไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยอะ คุณมีแบบ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะ ยังไม่แน่นอน ยังไม่อยู่นิ่ง ความสัมพันธ์ยังไปไปกลับกลับ อาจจะเลิกกันวันไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ชัวร์กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทำให้คุณมีเหตุผลให้กับตัวเองเยอะ มีแบบ อ่า เขาเรียกว่า มีการคิดไต่ตองนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทำให้คุณไม่ ไม่มีความกังวลใจในเรื่องของการที่จะแสดงออกกับเขาอย่าง อย่างแบบรู้สึกยังไงก็แสดงไปแบบนั้นน่ะ เออ คุณไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย แคร์เขาเท่าไหร่อ่ะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ อืม พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ มีสลับกันได้นะคะ คุณมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักคุณห่วงใยใส่ใจคุณจริงใจกับคุณอันนี้คุณรู้แล้วนะคะ แต่คุณยังมีหลายอย่างที่อาจจะยังไม่มั่นใจกับคนคนนี้นะ ยังไม่ ไม่กล้านะคะ ที่จะเต็มที่กับคนคนนี้นะคะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ต่อไปนะคะ มาดูในฝั่งที่ จะเกิดขึ้นกันนะคะ สิ่งที่คุณจะทำนะ King of Swords ขอดูพลังงาน เพิ่มเติมในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำหน่อย ฝั่งของเขาค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่า จากการที่ สิ่งที่คุณจะทำนะ อันดับแรกคือคุณเป็น The Emperor ละนะ นิ่งเฉยเมินเฉยนะคะ คุณก็จะยังนิ่งเฉยอย่างนั้นอยู่นะ อย่างนั้นอยู่ยังจะทำต่อไปอยู่นะคะ แล้วก็แบบทำให้คนคนนี้เขาพยายามคิดหาหนทางนะคะ ที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ พูดคุยกับคุณ เขารู้ว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากเหลือเกินนะคะ แต่เนื่องจากเขาอาจจะชอบคุณมากจริงใจกับคุณจริงๆนะ เขาพยายามปรับความเข้าใจเข้าหาคุณนะคะ แต่เหมือนแบบ พยายามเข้าใจมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็ยิ่งแบบ อ่า ดู ดูแบบ เป็นคนที่ ทำให้เขามีความกังวลมากขึ้นนะคะ เหมือนแบบคุณดูมีเสน่ห์อ่ะ คุณดูแบบทำให้เขา อยากได้มาครอบครองมากๆเลยนะคะ เขาคิดหาหนทางหลายๆอย่างนะคะ เพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้นะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ มองว่าเขาหาหนทางที่จะทำยังไงดีได้คุณนะคะ มาครอบครอง ทำให้เขาอยากที่จะเอาชนะนะคะ แต่ถ้าคุณแบบ เชิดเมินเฉยใส่เขามากๆนะ คนคนนี้นะคะ จะ มีความรู้สึกว่า คุณไม่ใช่ง่ายๆ แล้วเขาก็จะเริ่มถอดใจนะ เขาก็จะจากความจริงใจที่มีให้กับคุณ เขาก็จะกลายเป็นแบบ อืม ค่อยๆเติมให้แก่ ให้แก่กันนะคะ ค่อยๆเติมไปนะ เพราะฉะนั้นนะคะ มองว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย เหมือนคุณ คุณก็ ลังเลอะนะ คราวเนี้ย คุณก็กังวลว่า เออ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณก็อยากเก็บไว้นะ แต่เนื่องจากว่าคุณยังไม่พร้อมนะ มองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณก็เลยได้แต่ดู ได้แต่ส่อง ได้แต่แบบ อ่า มองเขาเอาไว้นะคะ จับจองเขาเอาไว้นะ ยังไม่ให้เขาไปไหนนะคะ ยังไม่ให้คนคนนี้ไปไหนหรอก เพราะว่าคุณก็ชอบเขานั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูนะคะ สิ่งที่แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำให้กับชาวราศีพิจิกนะ สำหรับคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนค่ะ แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำคุณว่า ให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วก็มีความรักความหวังดีให้กับผู้อื่นนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเนาะ บางครั้งนะคะ การที่คุณเนี่ย รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณแบบมีเสน่ห์เป็นคนที่ใครหลายๆคนจับจองนะคะ <laughs> แบบ เหมือนบางครั้งคุณมีคนคุยเยอะเนาะมันทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะไอรินมองว่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะการที่คุณจะเลือกใครมาสักคนนะใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่ระหว่างนี้คุณต้องเหมือนกับเอาตัวเลือกเหล่านั้นนะคะมา มาลิสต์นะว่าคุณจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะแล้วคุณก็ทำเพื่อตัวของคุณเองนะคะบางครั้งความรักก็เหมือนกับ เนี่ยเขาก็กำลังจะเล่นเกมกับคุณนะเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะเล่นเกมกับเขาได้เหมือนกันนะคะแต่เกมในครั้งนี้เป็นเกมที่อยากให้คุณลดความมีอีโก้ของตัวเองลงมานะคะ เช่น การที่คุณจะ เหมือนกับพูดคุยให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการแบบเล่นเกมแบบเงียบหายไปบ้างสามารถทำได้นะคะแต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานของการที่เขาก็ต้องรู้สึกว่าเขายังมีโอกาสอยู่นะคะคุณก็ต้องเหมือนกับ พูดคุยกับเขาด้วยความจริงใจด้วยความ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาก็ดูจริงใจนะเขาก็ดูแบบมา ตั้งใจที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะรักษาพลังงานดีๆของตัวเองไว้แบบนี้นะแล้วก็มีความสุขสมหวังกับความรักมากๆนะคะ แม่นหรือไม่แม่นตรงไหนก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ แล้วก็ ขอฝากการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูพลังงานของคนที่มีคู่นะชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคนของคุณนะช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้หน่อยค่ะ ตัวคุณเป็นอย่างไรค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไง เขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ และคุณจะทำอะไรต่อไป ต่อไปขอดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ เขาเป็นอย่างไร เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไง เขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ และเขาจะทำอะไรต่อไป ไอรินมองว่าพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งสองคนตอนนี้นะ เหมือนกับตัวไม่ได้นะคะ <laughs> กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่เป็นพลังงานของความเสียใจ เป็นพลังงานของความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ อืม แล้วมองว่าน่าจะเป็นในฝั่งของเขานะ น่าจะเป็นในฝั่งของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นคุณได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันมีสองเคสสองกรณีนะคะ ว่าใครกันนะที่แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ รู้สึก อ่า กังวลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้จนแบบใจหนึ่งก็อยากจะตัดใจหนึ่งก็อยากจะไปต่อสุดๆเลยนะคะ เคสแรกนะ เป็นเคสกรณีที่ถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณ อ่า รักตัวเลือกแบบมีสองคน หมายความว่าคุณมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ มากกว่าคู่ของคุณที่คุณกำลังดูอยู่นะ แล้วมีตัวเลือกเข้ามานะคะ แล้วคุณชอบพอคนคนนั้นนะคะ อันนี้คือเคสที่หนึ่ง ไอรินมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขาเหมือนกับพยายาม แต่สิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเคสที่หนึ่งหรือเคสที่สอง เคสที่สองนะ คือคนคนนี้พยายามมีสติสุดๆเลยค่ะ คนที่เป็นคู่ของคุณนะตอนนี้ เขาพยายามที่จะทำอะไรอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะบอกตัวเองว่าเขาต้องมีสติ เขาต้องรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ และจะทำอะไรต่อไปอย่างไรนะคะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนี้นะ เคสที่สอง คือกรณีที่คุณเอาแต่ใจ คือกรณีที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้รับการที่แบบทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันชัดเจนนะคะ หรือคุณเป็นคนที่อยากให้เขาเอาใจอ่ะ อยากให้เขาเห็นอกเห็นใจอ่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่เอาใจคุณเลย คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณรู้สึกงอน คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ นี่คือเคสที่สองนะ แต่ยังไงก็ตามคู่ของคุณค่ะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าคนคนนี้พยายามนิ่งสุดๆ พยายามมีสติสุดๆนะคะ แผ่นภาพห้าภาพดู ดูนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สามแผ่นเนี้ย บอกว่าให้นิ่ง ให้มีสติ ให้มีเหตุผล ให้ใช้ ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ ให้มีความแบบ พูดคุยกัน ปรึกษาหารือกัน มี มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหา เขาต้องผ่านไปได้ด้วยแบบไม่ทะเลาะกับคุณ คนคนนี้ไม่ชอบการทะเลาะนะคะ แล้วคุณก็รู้ว่าเขาเสียใจ คุณก็รู้ว่าเขาเจ็บปวดนะ แต่เขาก็เหมือนกับ พยายามนะคะ อาจจะเคยแบบทะเลาะกันแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็เจ็บปวดมาก่อนนะคะ หรือเขาเคยแบบมีประสบการณ์ มีแฟน มีคนรักที่ทำให้เขาเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยากเสียคุณไปง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่หนึ่งนะคะ ที่คุณแบบ นอกใจเขามีคนอื่นมีตัวเลือกเข้ามา หรือกรณีที่สองที่คุณเอาแต่ใจที่คุณรู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองว่า เขาก็จะยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ เขาจะพยายามเข้าใจคุณนะคะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ แบบใจร้อนเนาะ ค่อนข้างที่จะรีบเร่ง แล้วคุณก็ เหมือนกับ เอ่อ ใส่ใจคนคนนี้ แคร์คนคนนี้น้อยไปหน่อยนะคะ แต่คุณก็ยังแบบประคับประคองความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้ได้นะ คุณไม่ได้ที่จะปล่อยเขาไปเลยอะ เออ ไอรินมองว่าคุณยังแบบจริงใจกับเขารักเขานะคะ ยังมีความแบบซื่อสัตย์กับเขาอยู่นะคะ คือเหมือนกับยังไงคนคนนี้ก็เป็นแบบเบอร์หนึ่งนะ ถ้าคุณมีคนอื่นเข้ามา คนคนนี้ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง หรืออีกกรณีหนึ่งที่บอกว่า คุณเอาแต่ใจอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าคุณจะทำให้เขารู้ว่าเอาแต่ใจแค่ไหน คุณก็รักเขา คุณก็ยังเป็นคนที่เลือกเขาอยู่วันยังค่ำนะคะ อ่ะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณหน่อยค่ะ Page of Wands ค่ะ Knight of Cups และ The Moon สิ่งที่เขาจะทำค่ะ สองถ้วย เจ็ดไม้เท้า และ <coughs> Page of Pentacles มองว่า สิ่งที่ คุณจะทำนะคะ คือ คุณ เริ่มแล้วนะ เริ่มที่จะ รู้สึกได้ว่า เออ คนคนนี้เหมือนแบบก็สงสารเขาเนาะ หรือถ้าคุณจับปลาสองมือนะคะ คุณจะเริ่มมีความกังวลแล้วว่า เออ กลัวจะเสียคนคนนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะรีบบอกเขานะ คุณจะรีบจัดแจงทุกอย่างว่าเขายังเป็นคนสำคัญของคุณอยู่นะคะ เขายังเป็นคนที่คุณจะมอบความรักความห่วงใยความใส่ใจให้กับคนคนนี้อยู่นะคะ คุณยังไม่ได้จะไปไหน คุณยังไม่ได้จะเลือกใครนะคะ หรือถ้าคุณเอาแต่ใจ ไอรินมองว่าคุณจะลดน้อยลงมานะ เพราะตัวเขาเองอะ เขาเนี่ย มีการแบบอดทนอดกลั้นมานานอะ มันเขาจะเริ่มแบบ เอ่อ รู้สึกว่า เออ ทำไมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปๆกลับๆ หรือปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินนะคะ จนเขาไม่อยากจะพูดแล้วอะ อยากจะเก็บกอดความรู้สึกเอาไว้คนเดียวนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจปรึกษาใครไม่ได้ละ เก็บไว้เอาไว้ แล้วก็ยัง ยังแบบเป็นคนที่ไม่ไปจากคุณหรอกนะ ยังอยู่กับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสนว่า ทำไม คุณถึงแคร์เขาน้อยจังเลยนะคะ ทำไมคุณถึงแบบ ยังมีความ เอ่อ ทำให้เขาเสียใจอยู่นะคะ แต่เขาไม่พูดนะ คนคนนี้เก็บความรู้สึกเอาไว้ค่ะ ไม่พูดไม่จานะ แต่อยากให้คุณเนี่ยรู้ว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้ไปไหนหรอก แต่เขาก็เริ่มแบบ เอ่อ ท้อใจนะ ต้องบอกว่าเขาเริ่มท้อใจแล้วนะคะ แต่คนคนนี้ดูค่อนข้างอดทน แล้วก็อยู่กับคุณมานาน แล้วก็ไม่ไปไหนนะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ ขอดูนะคะ แผ่นไพ่ แนะนำให้กับชาวราศีพิจิกที่มีคู่หน่อยค่ะ สกอร์เปียนนะคะ หนุมานและ ไพ่บูรพเทวานะคะ มองว่า ณ ช่วงเวลานี้นะ ให้คุณนะคะ ระมัดระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ สกอร์เปียนอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่เป็นไพ่ประจำราศีคุณด้วยนะ ไพ่สกอร์เปียน คุณเนี่ยเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ คุณอาจจะสวยอาจจะหล่อนะ หรือมีคนเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ให้คุณระมัดระวังนะ บางครั้งบางจุดนะคะ แค่คำพูดของคุณเล็กๆน้อยๆเนี่ย อาจจะทำ ทำให้คนใกล้ตัวนะคะ โดยเฉพาะคนรักของคุณคนนี้ ไปจากคุณได้ หรือเขาจะเสียใจ แล้วอาจจะทำให้แบบ ความสัมพันธ์เนี่ยมันลดน้อยลงมานะคะ ความรักที่มีต่อคุณเนี่ย เขาอาจจะคิดเยอะ อาจจะเครียดนะ แล้วทำให้แบบ หลายๆอย่างมันออกมาไม่ดีนะคะ แล้วส่งผลกระทบมาทำให้ อ่า บั่นทอนความรู้สึกของคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นเถอะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือบูชานะคะ ที่ท่านพยายาม คอยบอกใบ้นำทางให้กับคุณอยู่นะ บางครั้งคุณมีเซนส์แต่คุณไม่รับรู้นะคะ คุณอาจจะต้องแบบหยุดรับฟังนะ ว่า เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ การที่คุณถ้าใครที่แบบมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งนะคะ มีแบบ อ่า เขาเรียกว่า มีคนเข้ามาแล้วไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ ให้คุณฟังดีๆ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรอยู่กับใคร คุณควรเลือกใครนะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่สอง คือคุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะ ให้คุณนะคะ มีความแบบเชื่อมั่นว่าคุณจะได้รับความรักที่ดีนะ แต่ก็เอ่อลดน้อยลงมานิดนึงนะคะ ก็สงสารเขาเนาะ ดูเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ ดูสิคะ มีความแบบเหตุผลเยอะมาก อืม พยายามแบบเอาเหตุผลมาไว้ใจคุณ มาเชื่อใจคุณ แล้วก็มาแบบ มา มาอดทนกับคุณน่ะ เออ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความรักที่ดีแบบนี้แหละ แต่ก็ให้ลดน้อยลงมานะคะ มีเมตตากับคนอื่นมากๆนะคะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักทั้งหมดของชาวราศีพิจิกที่มีคู่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักนะคะ Happy Birthday ค่ะ